สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สาวอุดรพามาย่างเด้อค่ะ อ่าใกล้คริสต์มาสแล้ว นี่อยู่ในท่า อัน เข้าเจ้าเปิดล็อกดาวน์มื้อแรกแต่ว่าหัง หังเปิดเลย บ่อันนี้ เปิดเป็นบางบางร้านค่ะพี่น้อง พาหมูมายาง อืมงามเนาะ ต้นคริสต์มาส ใกล้จะคริสต์มาสแล้วพี่น้อง มายางกับหมู มามาพี่น้องพาไปยางน้ำกัน Merry Christmas <laughs> คน ตอนนี้จากโมงว่าพี่น้องตอนนี้ประมาณเนี่ย เอ่อ สี่โมงเนาะค่ะ สี่โมงแรง คนกับมายางหลายหลาย มามามา มายางน้ำกันยางเที่ยวประเทศอังกฤษ ประเทศอังกฤษ UK มายางน้ำสาวอุดร UK เด้อค่ะ มาเที่ยวบางพี่น้อง คนหลายบ่ หมอง shopping center อืม เบิ่งพี่น้อง บ้านสาวอุดรนั่น ย่างลงมากับแม่นเท้ารถพี่น้องกับแม่นนั่น ใน shopping center เลย อยู่ในเมืองเลยค่ะ เมืองพี่น้องคนมาย่างหลายหลาย มาชมวิวทิวทัศน์สวยงามน้ำกันเลยค่ะพี่น้อง หมู่ไปทางใดน้อบาดนี้ มาย่างกับหมู่ <laughs> ข้าตั้งแต่ถ่ายอัน คลิปอยู่วิดีโออยู่หมู่ย่างหนีจากละบัดนี้ ปีนี้บ่มีอัน หม่องเขาเจ้าขายของเนาะเจอมันมาร์เก็ตน่ะ บ่มีเลยพี่น้อง รัฐบาลเพิ่นมาให้จัดปีนี้ หมู่อยู่ไสน้อบาดนี้ มามามาค่ะพี่น้องย่างเที่ยวนำกัน สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน YouTube สาวอุดรขอขอบคุณหลายๆด้วยค่ะขอขอบคุณทุก ทุกกำลังใจที่เขามาติดตามและให้กำลังใจสาวอุดรด้วยค่ะคันมักคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์สาวอุดรด้วยค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สาวอุดรพามายางในเมือง เมืองสีสันยามมื้อแลงพี่น้อง นี่สี่โมงสี่โมงแลงค่ะพี่น้อง สี่โมงห้าโมงแลง ร้านขายของ แบตเตอรี่ก็สิหมดแล้วบัดนี้